ของช่างแม่ง
เข้าประตูทางขวาเลยชิดเลย
มีไหมทุกคน
แต่แต่ชัวร์ใช่ไหมโซดาว่าถ้าเราเครื่องบินทิ้งดิ่งรถมันคือ โดนและ damage
ระเบิดดิพี่ โดนโดน
ไม่ไม่ไม่คือ เข้าใจว่า ไอ้เครื่องบินอ่ะต้องเหลือเปอร์เซ็นต์น้อย
เปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ไม่ก็
เดี๋ยวให้มันยิง
ไม่ก็ทิ้งดิ่งไง
ก็ก็เอา ไม่ไม่
มันไว้มันยิงด้วย
ทิ้งทิ้ง ทิ้งไม่ทิ้งทิ้งดิ่งคือมันทิ้งดิ่งคือมันเรียบร้อยเลยนะแบบเรียบร้อยแน่นอนอ่ะ
ๆไม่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 เรียบร้อย
ไม่เขาหมายถึงว่าจะไม่ให้ระเบิดก่อน
บางทีมันไม่ระเบิดนะ
เดี๋ยวเขากลัวมันระเบิดก่อนจะถึงบ้านมันไง
เปอร์เซ็นต์เยอะก็ไม่ระเบิด
หรือไม่ให้คนข้างหลังก็ถือระเบิดไว้รอเลย
นี่ ฮะ
มันถือระเบิดไม่ได้นะนอกจากจะปีนขึ้นเครื่องบิน
อืมมัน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 ขึ้นเครื่องบินแล้วมันถืออะไรไม่ได้เลยนั่งได้อย่างเดียว ยกเว้นแต่มีปืนอ่ะ
ซีโฟไหม
ไปติดตัวสักลูกไหมล่ะ
ซีโฟใส่ตัว แล้วไปโยนใส่บ้าน
ปอน ปอน
มีปะ
ซีโฟไม่มีไง
จะไปเหรอ
ครับ
พี่
ถ้าปอนจะไปปอนต้องเอาของวางไว้เนี่ย
เออ
ใช่ใช่ใช่อ่ะตรงไหน
เอาของไว้ในนี้เลย
ได้ได้ได้
เอา
คือคือซีโฟอ่ะมันไม่ได้หาง่ายนะพี่มันต้องใช้ part ต้องใช้
เอา เอาติดไปลูกนึง
ต้องใช้อุปกรณ์ในการประกอบซีโฟลูกหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆเลย
ถ้าเผื่อไม่ระเบิดก็
อืม ซีโฟแพ็ค
เฉพาะเฉพาะของของ
ก็ก็ลงลง
ใช
ซีโฟ
รถได้ก็
่
ก็
เอาเลย
มันต้องใช้อ่ะ
คือตอนเนี้ย
สี่ชิ้น
ตายอยู่แล้วมันตายอยู่แล้วคือเอาให้คุ้มที่สุดอะ
มันต้อง
ไอ้พวกพีซีถอดของไว้นี่เลย
มันต้องใช้ part มันต้องใช้แบบใช้ของเยอะไอ้เหี้ยซีโฟอ่ะ
จริงๆน่าจะสร้างกล่องไว้ในเนี้ย
ไป
แต่ผมเก็บแต่ควันมาเต็มอ่ะ
เฮ้ยเอาปืนนะอ่ะ มาดูตูดผมดิอ่ะพี่ดูตูดผมนะ
ไม่ดู ไอ้พวกนี้
เฮ้ยไปไปไปเอาไปไปไปเอามาอีกไปเอาอะไรอีกได้ไหมพี่ถังน้ำมันอีกสักอีกสักถังน่าจะได้
เอิญมีแม็ก เอ็ม สิบหกสักกระบอกไหมสักแม็กไหม
ก็เมื่อกี้เราเราอยู่กับโซก็หาไม่น้ำมันไม่เห็น
ผมมี
มีอยู่จ้ะมาเอาเลย
เจอเลย
เอามา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาแบบไม่มีกระสุนอะ
ผม มีอะดิ
ผมมีแบบแม็กเปล่าเลย
เอา เอามา
ไม่ได้ใช้ด้วยไม่มีปืน
จะไปคามิกาเซ่แล้วแล้วก็พอละ
อยู่ไหนวันอยู่ไหน
สำหรับวันนี้
เนี่ยผมอยู่หน้า
ทิ้งดิ่งใส่แม่งเอาให้รถแม่งพังให้หมดเลยเฮีย
หน้านี่แล้วกำลังวิ่งข้ามไป
ปืนก็อยู่ในนั้นไม่มีเหรอ
เดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดู
มัน drop แล้วแต่มัน drop แต่ปืนแบบ มันไม่มี เอ็ม สิบหก drop เลยผมไม่เจอเลย
เอ็ม สิบหกก็อยู่ข้างในเห็นอยู่กระบอกนึง เองใช้กระสุนอะไรนะปืนอะไร
ผม ผมใช้ เอ ดับเบิลยู อ่ะ เอ เค เอส ครับ
อ่ะ
เอ ดับเบิลยู พี หรือ M
ไปแล้วตัวดวนหัว
P ครับ
P ใช่ไหมอ่ะกระสุน
ตัวดวนหัวคาพร้อมบิน
โอ้ขอบคุณครับ
เอาอีกไหม
ขออีกสักกล่องก็ได้ครับ
เอา
เฮ้ยซอมบี้มา
พร้อมไหมพี่
อ่ะขึ้นเลยขึ้นเลย
ปืนพกใช้อะไร
ปืนพกไม่ได้ใช้ครับ
ผมยิงนะผมยิงนะ
เออเติมน้ำมันก่อน
โอ้ซอมบี้เต็ม
เอากูขึ้นเครื่องบินไม่ได้โอ้ยเฮียอะไร
ปืนพกใช้อะไร
มึงก็บั๊กเก่งเกิน
ปืนพกผมไม่ได้ใช้
อ่ะ
โอเค
ออกออกเกมแป๊บนึงนะโซดา
ไหนโซดาเตะครั้งเดียว
ผมเตะผมเตะเองผมเตะเองไม่ต้อง
night vision ป่ะเอา night vision ป่ะ
ออกแล้วไม่ทันแล้ว
เอาเอาครับ เดี๋ยวผมฟาร์มโกดังนี้ก็ได้ ใกล้
ไอสัตว์คราวนี้แหละมึงเจอกูไปเหี้ย
อืม ให้ได้เล่นวอลด้วยคน
กูจะแบบบินสูงๆแล้วกูจะดิ่งลงไปเลยอะเอาแบบกลางบ้านอ่ะ
ๆจองเหรอ
เอาเอาให้สูงเลยนะน้องเอาแบบ
เออทิ้งดิ่งอ่ะ
สูงแบบ
ขึ้นขึ้น
เออ
เลยก้อนเมฆไปอ่ะ
ตรงสูงก่อนแล้วค่อยดิ่งลง
เอ้ย
อืม
ดิ่งลงตรงกลางเลย
ลูกซองเฟี้ยวอ่ะ
ใช่ หมั่นไส้ว่ะเหี้ยแค่รู้มากนะ เอาให้แม่งไม่มีรถขับเลย <laughs> โอ้โห
ลูกระเบิดอะถ้า
เอ
ตูดสวยจังเลย
โซใช้อะไรนะ
เอ เค ครับ
ก้นสวยนะเราอ่ะ
ลืมกระเป๋าเดี๋ยวผมวิ่งไปเอากระเป๋าแป๊บ
โอ้ยเหี้ยเสียงดัง
กระเป๋าแม่งระเบิดเต็มกระเป๋าเลย โหเสียงโคตรลั่นอะ
เสียงอะไรวะ
ไปแล้วหน่วยทิ้งดิ่ง ไอ้เหี้ยถ่ายทำคอนเทนต์นี่โคตรขี้เลยกูบอก
เอาไปเดี๋ยวไปดู
ใครวิ่ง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 กลางถนน
<laughs>
ไปเลยน้อง
ใครวิ่งกลางถนน
ตรงไหนครับเฮ้ยมีคนวิ่งอ่ะ
กู
วิ่งคนคนหรือซอมบี้
ตรงไหนครับตรงไหนตรงไหนตรงไหนมีมันวิ่งตาม
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่สนละ
อ๋อตามเครื่องบินตามเครื่องบินน่าจะตามเครื่องบิน
หลบหลบหลบเข้ามาหลบเข้ามา
ตามเครื่องบินตามเครื่องบิน
วิ่งวิ่งวิ่ง
หลบเข้ามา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 
น่าจะตามเครื่องบิน
บ้านมันอยู่ข้างหน้าปะ
อ่ะเจอกูไอ้เหี้ยเนี่ยตรงนี้แหละเห็นปะ
บ้านมันอยู่ข้างหน้าปะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีมีรั้วโอ้โอเคชัดเจนสูงอีกนิดนึงสูงอีกนิดนึง เดี๋ยว เอ่อค่อยๆลงค่อยๆลงนะกลางๆ ลงเลยเอาลงเลยลงเลยเลยดิ่ง
มีคนสนามบินเหรอพี่
เลยบึมเลยบึมเลย
เลยดิ่งเลย บึ้มแม่งเลย โอ้ไอ้เหี้ยเลยป่ะวะเนี่ย เฮ้ยเลยว่ะน้องตีตีวงใหม่ไหม ทันปะวะ
ไม่ทันแล้วแหละ
เหี้ยเอ้ยเอาแม่ง
สวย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 นั่นแหละ
โดนนะ
โดนหลังคา
โดนดิโดนหลังคาไอ้เหี้ย
ไอชิบหายโอ้โห
ไอ้เหี้ย
มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า
ไม่มีตัวอยู่บ้านนะผมไม่เห็น
เออไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครยิงเลย
เราเล่นรถเราเล่นรถมันเล่นรถมัน
เอาอีกรอบไหมอ่ะ
เฮ้ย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 ผมเกิดบนบ้านมันเลยเดี๋ยวผมโดดโดดร่มลงบ้านมัน
ฮะ
เผื่อเผื่อไม่มีใครอยู่เผื่อไม่มีใครอยู่ผมโดดร่ม
จริงอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
ลงบ้านมันนะ
เกิดบนบ้านมาเลยเหรอ
เออผมเกิดบนบ้านมันเลย
เฮ้ย
ใช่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 
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ว่ะกูอยู่ไกล
เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวไปเสริม
ไอ้เหี้ย
โอ้ยลมแม่งพัดอ่ะ
ชิบหาย
ไม่ทันไม่ได้
ได้ปะถ้าได้เดี๋ยวซุ่มด้านนอก
พี่คิดว่าไงวะ
เฮ้ยได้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 
ไกลเกิน
ลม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  เฮ้ย เฮ้ยมันจะไม่เห็นไอ้เสื้อขาวไม่เห็นว่า
เอาไง
มาแล้ว
เข้าเข้าบ้านมาได้ปะ
ได้เว้ย
เฮ้ยเอาแล้วมึงหาปืน
พอดีเรา
บนหลังคาด้วย
หาปืน
เราเราก็ไปดีปะ
เฮ้ย พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ดีตัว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 
เนี่ยระเบิดหัวอีกแล้วเนี่ยสุ่มสุ่มยัง
โดนยิงอะโดนไล่ยิงอะ
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
มีหนึ่งอยู่
ดิโตกูดิตัวละกูดิตัวละ
สวยสวย <laughs>
เฮ้ยผมยึดตัวแล้วผมยึดตัวแล้วผมยึดตัวแล้ว
เออเออดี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  ให้มันระแวงเล่น ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยผมยึดตัวแล้วผมยึดตัวแล้ว
เอาแม่งอย่างนี้เลย <laughs> เล่นแม่งอย่างนี้เลย ดิดตัวในบ้านมัน
เฮ้ยเครื่องบิน spawn แล้วเครื่องบิน spawn แล้วคันหนึ่ง
ดิดแม่ง
เฮีย
เฮ้ยพี่
ไปต่อไปไหมไปไหมไปไหม
เฮ้ยเอาขึ้นเครื่องบินมาขึ้นเครื่องบินมา
ไปใหม่ไปใหม่เร่งใหม่เร่งใหม่
เฮ้ยแต่ผมอยู่ในบ้านมัน
เรื่อยๆเรื่อยๆเครื่องบินระเบิดก็เรื่อยๆอ่ะ
ไม่ได้โซดาไม่ได้แล้วต้องให้คนอื่น
เฮ้ย เฮ้ยผมผม
เฮีย
ผมผมผมอยู่สักพักผมอยู่สักพักคนหนึ่งผมอยู่สักสิบนาทีเอาสิบนาทีให้มันแบบวิ่งวิ่งแบบวิ่งจ้อนอ่ะ
ต้องให้คนอื่น เฮ้ย
เฮ้ยพี่ในบ้านมันมีประมาณสามสี่ตัว
เฮ้ยน้องพี่พี่เห็นบ้านมันพี่เกิดบนบ้านมันเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนถึงปะวะ ไอ้เหี้ย ออกสิวะไอ้เหี้ย
นี่จะโดนแบนปะเนี่ย
เอ้ยมึงล่วงมาเร็วเกิน
ไอ้เหี้ยอย่างจี้เลยสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วกูดิสในบ้านมันอ่ะ
ไม่เข้าบ้าน พี่ไปถึงไม่พี่ไปไม่ถึงบ้านมันว่ะโดนลมซัดออก
เอามันมันมีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งอ่ะ spawn แล้วน่ะไปดิ
เออเนี่ยใครใครจะมา มามาตัวเองเลย
จ่าไปไหนอ่ะจ่าอยู่ไหน
ผมอยู่หอตรงข้าม
มาคามิกาเซ่เลยมาบ้านแม่งไอ้เหี้ย
ใครจะไป ใครจะไปใครจะไป
มาหม่งงี้เลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ผมนี่เลยเหรอ
มาหม่งงี้
ทำไม
เอาหมงเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ยตี้เราไม่อย่างจี้เลยสัตว์
ตาเลีย
<laughs>
มาหม่ง
เฮ้ยผมเข้าเกมแล้วผมเข้าเกมแล้วผมจะเข้าเกมแล้วโอเคปะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยัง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 
อ๋อ
บอกพิมพ์พิมพ์ตอบแบบน้ำมันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กระจอกเกินเดี๋ยวโด
กระจอกเกิน โอ้โดนว่า
กระจอกอะไรครับกูกวนตีนมึงอ่ะไม่รู้เหรออะไรของมึง
ไอ้เหี้ยกระจอกเหี้ยอะไรไอ้โซดามันอยู่ในบ้านมึงนะไอ้ควาย
บอกน้ำมันหมด
เออกูอยู่ในบ้านมึงแหละไอ้เหี้ย
บอกว่าเครื่องพัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโซดาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูให้ว่า
ดับดับลงบ้านพอดี
ว่ามันอยู่กี่ตัว
น้ำมันหมด
เออน้ำมันหมดเนี่ยบอกว่าน้ำมันหมดที่เห็นแล้ว
เออ เออน้ำมันหมดพอดีอ่ะโทษทีนะ
น้ำมันน้ำมันหมดน้ำมันหมด
เออเนาะ
เออเออ เฮ้ย โอเคเห็นเห็นเห็นกำแพงมาละ
เดี๋ยวมันมาสนามบินแน่มันมาสนามบินแน่
เงียบมาก เงียบ
มันรู้ไงว่าเครื่องบินมาจากไหน
อ่ามันอาจจะไปสนามบิน
เฮ้ยอ่ะรอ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 เลยสนามบินอ่ะ
เฮ้ยเฮียมีคนมีคนวิ่งอยู่ข้างบน
อ๋อ
ไม่ครับ
อยู่อยู่บนหลังคา อยู่ตรงบ้านอยู่
เฮ้ยผมอยากกลับบ้านไปเอา Barrett มากเลยว่ะ
ไอ้เชี่ย
บ้านมันเหรอ
เฮ้ยนี่ผม
บ้านเราอ่ะ
นี่ผมอยู่ข้างๆกำแพงมาเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
โยนใครโยนกระเป๋าได้บ้าง
อ๋อ
ผมผมอยากกลับบ้านไปเอา Barrett มากเลยอะผมเอาปะ
เอาบาเลใส่กระเป๋าแล้วโยนโยนเข้าบ้านมัน
อ่าอ่า
เฮ้ยมันโยนไม่ได้นี่กระเป๋าอ่ะ
เหรอ
โหถ้าโยนได้พี่ก็โยนให้ผม
กระเป๋าโยนไม่ได้แล้ว
ต่อโยนไม่ได้
ดิเอาปืน Mark สิบแปดปืนหนึ่งอ่ะ
กระเป๋าโยนไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอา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 สักครึ่งไหมเอาสักครึ่งค่อยเข้าเนาะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูดิดดิดในบ้านแม่งเลยไอ้สัตว์
เอออย่าอย่าเพิ่งเข้ามานะน้อง
กวนตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้ตอนนี้เห็นหนึ่งตัวแล้ว
ไม่หรือผมผมค่อยเข้าพรุ่งนี้ตอนเช้าวะ
เฮ้ย โซ
เอาไงอ่ะ
โซดา
รอมันออฟ
เฮ้ยแต่ผมแต่ผมแต่ผมก็อยากเล่นอ่ะผมก็อยากเล่นอ่ะ
โซดาจะลงตอนไหน โซดาจะลงตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูมันก่อน
เดี๋ยว ลงตอนไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะพี่ตัวเนี้ยน่าจะได้หมดอ่ะ
ถ้าโซดา ถ้าโซดายังไม่ลงอะโซดารอเซิร์ฟรี
เออเซิร์ฟเซิร์ฟรีเดี๋ยวก็รีแล้วเนี่ย
เออเที่ยงคืนไง
ครึ่งชั่วโมง
อีก
อีก
ครึ่งชั่วโมง
อ๋อเราลองสลีแล้วก็เข้าพร้อมมันเหรอ
ใช่
เออ
อ๋อเออว่ะเออได้ได้ได้ครึ่งชั่วโมงเอง
เออเออเออนี่นี่พี่ก็อยู่ข้างๆบ้านมันเลย
ก็ว่า งั้นก็ไปดักรอเลย
เชี่ยหาโอกาสเปิดบ้านมันยังไงดีวะ
ไปเด็บไปเด็บใส่มันอะเปิดไมค์หลบแล้วก็เปิดไมค์อย่างเดียวไปเด็บไปเด็บไปเด็บ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เฮ้ยเอางี้เอางี้เอางี้ทุกคนทุกคนหาของ standby เลย
เนี่ยเนี่ยมันเห็นพี่หรือเปล่าไม่รู้ว่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้พี่ผมว่าเราจอดรถไปไกลๆเลยคนคนหนึ่งเอากลับกลับรถเอ้ยกลับบ้านไปเอารถสักคันหนึ่งอ่ะแล้วก็เอาของเอาของเอา Barrett มาให้ผมเดี๋ยวผมเล่น
พี่
Barrett เดี๋ยวไอ้เคียตี้เคียนั่นต้องเจอ Barrett กูไอ้สัตว์
ตอนนี้เห็นเห็นอยู่มันมัน alert อยู่นะมันมองไปทั่วเลย
เออ
มันหลอนละ
หลอนอยู่
มันอยู่บนหอคอยมันมันอันหลอนอยู่มันหลอนอยู่
หลอนละ บอลพิมพ์นี่หลอนเหรอ
ใคร ใครมี
อย่าเลยพี่
scope เอ ดับเบิลยู เอ็ม บ้าง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องให้พี่ปอนด้วย
โอ้เหมือนกันเลยพี่ผมหาเหมือนกันเลยยังไม่เจอเลย
ผมอยู่ใกล้เกินไปเดี๋ยวมันเห็น
สโคปจะอยู่ตรงกล่องข้างบนอะ
เหี้ยแล้วเสื้ออย่างเด่นเลย
ทิ้งไว้อะ
เสื้อผ้าอย่างเด่นเลย
พีสองสองสามอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้คอนเทนต์เฉยเดี๋ยวก่อน
ข้างบนตรงกองเสื้อผ้าเหรอจ้า
ใช่
วิ่งวุ่นเลยเว้ย
ที่มันเป็นชั้นสีเหลือง
ไอปอนไลท์ดิปอน
เออปล่อยมันปล่อยมันนี่ไปเอ้ยพี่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 ปอนไลท์ให้หน่อยดิ
ฮะ
วิ่งวุ่น
ถ้าถ้าถ้า
ไลท์
เลยเว้ย
พี่ปอนไลท์ไอ้แกมัดมันจะหายปะ
ดิไลท์ดิ ไม่หายไม่หาย
เอ่อไม่หายแต่ว่าเดี๋ยวต้องตัดอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไลน์ให้
วัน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 
อ่ะตัด
ครับผม
วันพิมพ์ไปพิมพ์ปั่นมันอะแบบวิ่งหาอะไรกันเหรอ
เออพี่พี่เอาดูก่อนหาวิ่งวิ่งหาอะไรกันเหรออะไรอย่างเงี้ย
วิ่งหาอะไรกันเหรอ
ไอ้เฮียวุ่นเลยเมื่อกี้หันหัวสองร้อยหกสิบองศา
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋บอกงี้จ๊ะเอ๋
ไอ้เหี้ยผมกูหาไม่ชิบหายไม่ยิงกูไม่ทันเนี่ยกูวิ่งวิ่งแอบแม่ง
เปิดกล้องใช่ไหมเปิดกล้องในนี้
ไอ้ live live stream live จออะ
ใช่ใช่ใช่ เปิดกล้องไล ไลไลไลจอ SCUM อ่ะเออไม่ใช่อันนี้ดิ
อันไหนวะเดี๋ยว
อ๋อมันมันอัดอยู่เว้ยมันเปิดไม่ได้
เออ
ติด โอบี
งั้นเอา
เอส
หกแปด
ถ้า
อะไรดีปั่นๆมันนะ
มันมันติดโอ
จอ
บี เอส ใช่ไหมพี่เอา โอ บี เอส อัดใช่ปะ
ใช่ใช่ โอ บี เอส
นั่นแหละนั่นแหละมันมันจะติดเว้ยเพื่อนผมเคยเป็นเพื่อนผมมัน
เอ้ยเดี๋ยวนะได้ปะวะ เริ่มถ่ายทอดสดนี่ไงได้นะ
เออนั่นแหละ
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
นั่นแหละเรื่องถ่ายทอดสด
ได้ไหมได้ไหม
ได้ละได้ละเห็นละ
ได้ได้
โอเค
เคลียร์ไหนวะไหนกำลังนัวเลยเหรอ
แม่เมื่อกี้มันมันอยู่บนหลังคาหลังคาสีส้มอ่ะ
งั้นไอโซ
ครับครับ
ไอหลังคา
โซโซมา
เฮ้ยระวังระวังโดนยิงระวังโดนยิง
เออนั่นแหละกลัวอยู่
เอาแม็กไปพี่ไม่ใช้ละ
หนาวไหมล่ะจะหนาวตายไหมล่ะบอล
เออผมหนาวมากเลยตอนนี้ <laughs> พี่ชายหนูหนาวจังเฮีย
พิมพ์ปั่นไปดิ
เฮ้ยถ้าถ้าเซิร์ฟแม่งแบบซื้อปืนแบบตรงนี้ได้แบบ
จะเอาอะไรดี
จะเอาคำขอโทษ
ซื้อโดนซื้อแบบแอดมินอะไรได้อะ
เอากล่องคืน
เอาคำขอโทษหรือเอากล่องคืนดีอะบิ๊ก
แบบมันจะดีมาก
ฮะบิ๊กไหนวะ
ตีพวกไปยิงพวกมันไง
ชาลอต
อ๋อ ชาลอต ไอ้เหี้ยแม่งวุ่นอยู่นะไอ้ตัวพิมพ์อ่ะ
ไอ้มันหลอนอยู่เว้ยว่ากูหายไปไหนไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยได้ยินเสียง
ไอ้มันโป๊เปล่า
เสียงอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแต่ผมหนาวมากเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
คามุยมันบอกว่าคามุยอยากได้ก็เอาไปสิ
ผมวิ่งไป อ่าไปชิดกำแพงมานะ
เฮ้ยอย่าหาทำอย่าหาทำพี่อยู่ตรงนี้แหละ
นี่เหรอหนาวนะเว้ย
ตรงนี้มันใกล้สุดแล้วไม่หนาวมากไม่หนาวมาก
อยากได้ก็ไปสิ ของแค่นี้เอง
หนาวอยู่แต่มันไม่หนาวมาก
ไอ้ห่า
เอออยู่แถวนี้แหละ
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จะได้คอนเทนต์ให้ได้
ไอ้สัตว์กูโดดลงโดดลงแม่งไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
อ๋อ โอ บีเอส
เอา stream
ก็ยังอัดอยู่โอเค กลัวหลุด <laughs> ไม่ได้หิว
จีรียิงโลโลนอาสโล
อีกกี่นาทีเที่ยงคืนวะเดี๋ยว
พี่ใช้ พี่
โห
พี่ใช้อะไรอ่ะพี่ใช้พี่ฮะ
เอ้า ยิงตาย
ฮะ
ฮะ อะไรนะ
ใช่เหรอ
ห้าทุ่มยี่สิบสามเออ
อืม
มันยิง
อ้าว
เออ
เองเนี่ย
เฮ้ย มันยิงกูได้ไงกูกูดิดออกไอ้สัตว์
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> โอ้โหดูมันว่า
แล้วตายได้ไงอ่ะ
บึมกำแพง
นี่นี่โซดาตายเหรอ
ใช่
เออผมงงเลยผมตายได้ไงผมตายได้ไงวะ
ฮะอ้าวแล้ว
ฮะ
เองดิสอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออผมดิดออกไม่ใช่เหรอ
เออแล้วพี่พี่หมายถึงใครเนี่ย ที่ว่าตายนี่คือใคร
โซดา
ผมตายอะดิ
ไหนวะผมยังไม่เห็นเลย
ตอนตอนดิสออกอ่ะมันน่าจะนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
โซดามันวิ่งลงข้างล่างไง
ผมวิ่งลงข้างล่างแล้วผมก็รีบดิดเลยนะ
ยังไม่น่าวิ่งลงอ่ะน่าจะหมอบหมอบดิสเลย
แทนที่จะ แทนที่จะดิดอยู่ข้างบน
เอ้าสรุป
ผมวิ่งหลบกระสุนไงมันยิงไล่หลังไง
อ่าไหนโซดาลองเข้ามาดิ
อ่าลองเข้าลองเข้าโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โหนี่ทำเลดีจัดเลยนะที่พี่อยู่เนี่ย
อยากได้ Barrett ว่ะ ผมจะสอยตัวบนบ้านให้หมดเลยอะ Barrett อะ
ถ้ามี grenade launcher นะยิงย้อยลงไปอ่ะ อื้อหือ
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ กูดิดออกอะแต่กูเสือกตายว่ะดีจริง
เครื่องบิน เครื่องบิน เครื่องบินเกิดแล้วใช่ไหมครับ
มิงเกิดละ
ตอนนี้มีใครอยู่หนามบินบ้างอะ
อยู่ครบทุกคนอ่ะ
หมด
มีของมีอาวุธมีปืนกันไหม
ครบ
ขึ้นเครื่องบินมาป่วนมันแล้วก็
จะให้หย่อนจะให้หย่อน airdrop ให้เหรอ
อ่ะ
จะให้หย่อน airdrop ให้เหรอ
ๆเออผมตายป่ะพี่
อ่าได้ก็ดีพี่ตายใช่ไหม
ผมตายป่ะผมตายป่ะเออเออ
ตายไง
โดดไหมโดดไหมโดดไหม
โอ้เวน
เออโดดไม่โดดไม่โดดไม่
โซดา มาโดดสนามบินเอาเครื่องบินไป
เอาอีกแล้วเหรอ
เออเอาเอาเครื่องบินมาหม่ง แล้วแล้ว
เอาโป่งโลกเหรอ
เอางี้นะ
มองอีกมองอีก
ครั้งนี้แกล้งหม่งไม่โดนไหม
รอบนี้ รอบนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอาเต็ม
เอาให้มัน alert อะมามาบินวนรอบนึงก่อนแล้วค่อยหมุนได้ไหมพอมัน
อะไรนะ
alert ปุ๊บมันจะได้แบบขยับรถหรืออะไรเงี้ยแล้วพอขยับรถมันก็ต้องเปิดประตูเดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปเลย <laughs> ได้ปะวะ
ได้อยู่นะ
มันจะเปิดเหรอ
เราให้มัน alert อะ
มันจะทำมันจะทำมันจะทำอย่างนั้นเหรอ
พื้นที่มันไม่มีพอให้รถอยู่ข้างในหรอก
วิ่งถอด นี่วิ่งถอดล็อกทองแล้วก็ปาล็อกทองมันไปที่อื่นไกล
ต้องรถ เออเดี๋ยวเนี่ยพอเปิดประตูเดี๋ยวผมใช้โอกาสนี้เอาล็อกทองออก
ๆก็ปาล็อกทองแม่งไปเข้า
ได้ไหม
ไปดิ
ป่า
เราเราไปกันหมดเลยเดี๋ยวให้ฮอดิ่งตรงมันก็น่าสับสนหมดละ
เออ ถ้าถ้าใครกลัวเสียดายของก็
เฮ้ยเอาเอางี้ไหม
ฝังก่อน
ผมผมอยากได้ Barrett อะขอขอมีใครมีใครมี
มี
Barrett ให้ผมไหม
มีอยู่แต่ไม่มีแม็กไม่มีกระสุน
ไอ้เหี้ยมันยืนอยู่บนหลังคาอีกแล้ว
มีอยู่มีอยู่
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่ปืน
ผมกลับบ้านไปเอาได้ปะวะ
เห็นปะ มีใครเห็นปะมีใครดูอยู่ปะเห็นปะมันยืนอยู่บนหลังคาอีกแล้วอะ <laughs> แม่งวนหาแม่งชี้ปืนหาเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหน
มันลงไปแล้วพี่เมื่อกี้มันอยู่หลังคาหลังด้านซ้ายสีส้มอะหลังเล็กอะแม่งวนแม่งเดินหาอะไรไม่รู้หาผมมั้ง
ถอดถอดเสื้อออกก็ไม่ได้ละเสื้อส้ม
ไอ้เหี้ยผมเกิดอย่างไกลอะเกิดแต่ละทีมึงเกิดไกลไกล
เมื่อกี้ถ้าอีกนิดนึงนี่โดดเข้าบ้านได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยผมโดดเข้าบ้านไปแล้วอะแต่ทำไมมันไอ้นี่ปะอ๋อคือเวลาช็อตดิสมันจะมีแบบอยู่แป๊บหนึ่งใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อมันจะดีเลยเองต้องโดดแล้วไม่ให้มันเห็นเฮ้ยมันเดินมาเฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อนไอ้สัตว์แม่งเดินมาหากูไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เห็นได้ไงวะ
เฮ้ย
นั่นแหละแอดมินที่แอดมินบอกอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงวิ่งมาหากูแป๊บนึงแล้วมันก็ยิงผมเว้ย
พี่ไปพี่ไป
รู้ได้ไงวะ
มันรู้ได้ไง
โดจาด้วย
ใครยิงโดจา
โดโดใจยิงเหรอ
โดนจ้าส
ว่าที่แบบ
โดจายิงว่ะ
ผมอยู่นิ่งๆเลยนะเว้ยแล้วแบบแม่งก็วิ่งมาพุ่มที่ผมอยู่เลยแล้วแม่งก็ยิงเชี่ยอะไรวะอันนี้อันนี้นี่โปโปปะเนี่ยถามจริง
เห็นเห็น
น่าจะ
เฮ้ย
อัดไปเลยอัดไปเลย
อัดเรียบร้อยแล้ว
ไอ้
หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่ามันตัดพุ่มไม้
ไม่ไม่ไม่ได้ตัดนะพี่มันวิ่งมัน
เห็นกิ่งไม้เปล่า
มันวิ่งมาแล้วมันก็ยิงเลย
คือใช่แต่ถ้ามันตัดแล้วเราเข้าไปเราเราเห็นเป็นพุ่มอยู่
อ้าวอย่างนั้นก็
มันจะไม่เห็น
อย่างนั้นก็โกงดิเขาเรียก
เอออย่างนั้นก็โกงเลย
ไม่มันเป็นตัวบั๊กเกมไม่มันเป็นบั๊กของเกม
อ๋อมิน่าล่ะเบไม่เล่น
โอ้โหคือมันเห็น
มันคือบล็อกชนิดหนึ่ง
คือคือต่อให้อยู่ในพุ่มมันก็เห็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็คือก็คือ
ก็คือมันตัดพุ่มไปแล้ว
ก็คือว่ามันมันจะเป็นอย่างนี้ไหมพี่สมมติเราตัดต้นไม้ต้นหนึ่งใช่ปะ
อืม
หน้าบ้าน แล้วเราออกจากระยะประมาณกี่เมตรได้แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อ่า
ต้นไม้มันจะกลับมาใหม่แต่มันจะบั๊กก็คือแบบ
มองเห็น
ก็คือถ้าถ้าถ้าเราตัดอีกถ้าเราตัดอีกมันจะแบบมันจะแบบมันจะยึกใช่ป่ะแล้วมันจะต้นไม้ก็จะหายอันนั้นคือบั๊ก
ทะลุ อ่า แต่นี่มันไม่ได้ตัดนะ หรือว่ามันตัดก่อนหน้านี้แล้ว
โซ
มันอาจจะตัดไว้หรือเปล่าผมก็
ครับครับ
ไม่ใช่นรงค์หรอก
ไม่แน่ใจ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยถ้าบังอย่างนี้คือน่าเกลียดมากเลยนะ
หลังว่างมะ
น่า
โอ้ย
พอว่างอยู่ครับ
เซ็งว่ะเกิดบ้านดีกว่า พอละ
อือฮึ ๆ ๆ
พอละพอละ หัวร้อน
อืม
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปให้แอดมินดูด้วย ต้องไปย้อนดูในคลิป
ถ้ามีกิ่งไม้ก็ชัดเจนถ้าไม่มีกิ่งไม้เนี่ยมันแปลกๆเว้ย
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูแล้วกัน เมื่อกี้ไม่ได้สังเกต
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีกิ่งไม้อ่ะแปลก
ไม้
ถ้ามีกิ่งไม้อ่ะเออมันตัด
เออใช่ ต้องต้องกดต้องกดแท็บเพื่อเอาเสื้อ กดอยู่กดอยู่แต่กดอยู่แป๊บนึง
อ้าว
อืม
เฮ้ย Airdrop ลงข้างบ้าน
เออเฮีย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 
Airdrop ลงข้างบ้านว่ะไปดิ
เฮ้ยไปบัมไอ้ดอกปะ
แอดหรือเปล่า
ไปดิ
เฮ้ยผมว่าผมหักหักหัวกลับบ้านแล้วผมไปเอา Barrett มายิงแม่งเลยดีกว่า
อ้าว แล้วผมเพิ่งเกิดสนามบิน
เอาไม่เป็นไรพี่พี่อยู่สนามบินเดี๋ยวผมกลับบ้าน
ผมยิงนะผมยิง
โซดาโซดามาบาเลยกับ
ใครยิง
ผมผมผม
พี่
อ้าวผมผมหักหัวไปแล้วอะ
ใครยิง
โหรีบเกิน
ยิงทำไมอะ
ผีข้างหลังเต็มเลยนะวัน
ผมผมผม ยิงผียิงผี
โอ้โหผี
ข้างหลังเต็มเลย
โอ้ผีเกิด
เฮียทำไมวันนี้อะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเลยวะ
ข้างหลังก็พึบเลย
เออแม่งเหี้ยมากอะ
เออ
ตัวอีกตัววันอีกตัว อีกตัวข้างหลัง
ผมท้อตั้งแต่โดนไอ้รถเราเดินระเบิดอะท้อเลย
อืม แล้วของอย่างเยอะไอ้ห่า
อีแอบน้องแอบ
โอ้ยทำไมเซิร์ฟปิงยัง
ไอ้เหี้ยไม่เจอแม็ก เอ็ม สิบหกกับบาเลตเลย
ฟาร์มมาตั้งแต่บ่ายเพื่อที่จะมา raid เขา ไอ้ที่หาย
เตรียมงานเตรียมงานมาตั้งแต่บ่ายอะ
ไม่เจอกระสุนเลยเฮ้ย
โอ้โห
พี่ระเบิดกลางลานนะ
โซเอาอะไรนะ
อย่างเซ็งเลยวะ
กระสุนเอ็ม สิบหก กับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปไข
บาเลตเลยพี่
เดี๋ยวผมไปไขไอ้นี่เองนะเดี๋ยวผมไปไขไอ้ดอกเอง
ผมไม่เจอเลย
เอากับผมนี่ กระสุน เอ็ม สิบหก
เอาไงสรุป
เหลืออยู่กล่องหนึ่ง
สรุปก่อนว่าเราจะไปล่อมันอีกไหมหรือว่าพอละ
เอาเอาแม่งจริงพี่ผมจะเอาแม่งอีก
นี่แหละ
เดี๋ยวมันจะรีแล้วเนี่ย
เอาต่อ
เซิร์ฟ
ผมผมผมจะไปยิง
มัน
ต้องเอา
ให้เอาเอาแบบยิงเอาไปแบบยิงให้มันแบบให้แบบสบมันสบายใจเราที่เราแบบเสียไปอะเออ <laughs> คือเอาแม่งก่อนอะ
จะยิงมันได้เหรอ
มีใครจะเอา Fame Point มาฝากก่อนไหม
ไม่ใช่ว่ามัน
เอา Fame Point มาฝากไหม
ไม่ใช่ว่ามันจะแบบดักดักอีกเหรอ
ใครจะฝาก Fame Point ไหม?
แล้วคำถามคือตอนที่ผมนั่งอยู่ในพุ่มตั้งนานอะไอตัวบนหลังคามันก็ต้องเห็นผมดีถ้าถ้าพุ่มไม้มันบักอะแล้วทำไมมันไม่ยิงผมวะ
ต้องต้องเช็คดูก่อน
ฮะ
ต้องเช็คดูในคลิปก่อน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตัดเลยก็ได้นะ ปิดคลิปเลย อยากรู้
อืม